สวัสดีจ้า วันนี้พามาเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด กำลังตุมุติมิเลยจ้า นึกว่าสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งขาอวบๆ เต้าเห็ดน่ารัก ดูสิเนี่ย ครอบครัวน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม กำลังเป็นตะหวานเลย เอ้า มีอยู่ในนี่นำ อีกหนึ่งดอก พุ่นน่ะตุปุดีแท้ลูก เต้าเห็ดตุปุ ตุปุมากเลย ดูสิเนี่ย อีกดอกหนึ่ง โอ้โห เล็กแต่ตัวใหญ่นะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวานจ้า อีกครอบครัวที่สอง